สวัสดีครับช่อง Top ThaiLand สำหรับคลิปนี้ผมก็จะพามาเที่ยววัดปทุมวนารามราชวรวิหาร ซึ่งเป็นวัดพระอารามหลวงชั้นตรีและวัดนี้ได้ตั้งอยู่ระหว่างใจกลางย่านสินค้า ย่านสรรพสินค้า และอยู่ตรงกลางระหว่างพารากอนและเซ็นทรัลเวิลด์ และสถานที่แห่งนี้ที่ตั้งก็คือ เก้าหกเก้า ถนนพระรามที่หนึ่ง แขวงปทุมวันเขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร และวัดแห่งนี้มีสองพระอุโบสถด้วยกันนะครับ ซึ่งสองพระอุโบสถนี้ก็จะมีพระพุทธรูปเก่าแก่ศักดิ์สิทธิ์และมีคนไทยคนจีนฝรั่งต่างชาติหลายๆประเทศนะครับ ที่มาสักการะบูชาพระพุทธรูปสถานที่แห่งนี้ ซึ่งมีพระประธานคือพระใสพระสายนะฮะและก็ยังมีพระพุทธรูปสำคัญคือพระเสริมพระแสนและยังมีจุดที่น่าสนใจก็คือพระวิหารพระอุโบสถพระเจดีย์เรือนพระศรีมหาโพธิ์ พระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเจดีย์ประดิษฐาน พระสรีลังคาร และสวนป่าศาลาราชสัทธาธรรม และวัดนี้ก็มีประวัติยาวนานนะครับ ที่เป็นวัดที่พระมหากษัตริย์ทรงสร้างขึ้นมาและเริ่มมาสถาปนาขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้านั่นเองนะครับ และพระพุทธรูปเก่าแก่ที่เรา หลายคนทราบนะครับที่ตั้งอยู่ในพระอุโบสถ และมีประวัติระหว่างไทยกับลาวมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่นะครับ ซึ่งเป็นศิลปะล้านช้างเวียงจันทน์นะฮะซึ่งเป็นเกี่ยวกับ ศิลปะโบราณนะครับ ตั้งแต่สมัย คนลาวที่ย้ายถิ่นฐานล้านช้างนะครับ มาอยู่ณเขตนี้นะครับ นั่นก็เป็นวัฒนธรรมไทยและลาวนะครับ ที่ประดิษฐานไว้ในวัดแห่งนี้นะฮะ และซึ่งวัดนี้ก็มีประวัติที่เป็นมายาวนานมากนะครับ และมีเรื่องราวหลายเรื่องผมก็คงอาจจะนำมาคร่าวๆพอเท่านี้นะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ในพระอุโบสถแล้วนะครับ ณตรงนี้นะครับเดินเข้ามาเห็นไหมครับ ซุ้มตรงนั้นฝั่งตรงนู้นที่ผมแพลนกล้องไปนะครับ จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ นี่พารากอนนะครับที่ผ่านแวบๆมานะฮะตรงนี้จะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์นะฮะเห็นป้ายนะครับ เป็นตึกชัดเจนเลยนะครับ เขียนว่าเซ็นทรัลเวิลด์ อ่ะตรงนี้ผมก็จะ เริ่มต้นมาที่พระอุโบสถนะครับ หลัง หลังด้านหน้าสุดนะครับ อ่าพระอุโบสถจะตั้งซ้อนกันนะครับ ด้านหลังนู้นจะเป็นพารากอนนะครับ ที่เป็นป้ายสีน้ำเงิน ตรงนี้ก็จะเดินเข้ามาบริเวณนี้ พระอุโบสถหลังแรกนะครับ นี่นะฮะ ก็จะมีบอก หน้าพระอ่าบอกหน้าอุโบสถ ซึ่งสองพระอุโบสถที่ผมได้กล่าวมานี้นะครับ ก็จะเป็น พระอุโบสถที่คนผ่าน ไปมาสัญจร รวมทั้งชาวต่างชาติหลายๆประเทศนะครับ ที่เข้ามาสักการะบูชา ก็จะตั้งพระอุโบสถซ้อนกันนะครับ ด้านหน้าด้านหลังซึ่งจะตั้ง ซ้อนกันนะครับ ตั้งพระอุโบสถด้านหน้า ถัดไปก็เป็นพระเจดีย์นะครับ เจดีย์แล้วก็เป็นพระอุโบสถเห็นไหมฮะ ตรงพารากอนนะครับ ฝั่งฝั่งที่สองจะติดพารากอนก็คือ ตรงนั้น น่าจะเป็นพระราชวังเก่านะครับ วัดนี้เป็นพระราชวังเก่านะครับทุกคน และครั้งนี้เองก็เป็นครั้งแรกที่ผมมีโอกาสได้มา วัดแห่งนี้นะครับผม ซึ่งผมบอกเลยครับว่าวัดนี้จะมี ด้านในก็คือเป็น เป็นที่ กรรมฐานนะครับ ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองมันสงบจริงๆนะครับ มันจะมีป่า เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงที่ผม เดินเดินจงกรมกรรมฐานนะฮะ แล้วก็จะ มีที่นั่งสมาธินะครับ ตรงนี้ก็ที่เราถ่าย กล้องอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นพระเจดีย์นะครับ โซนนี้นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพระอุโบสถ พระอุโบสถที่สองนะครับ ก็คือจะตั้งซ้อนกันอยู่ ก็คือมาติด พระราชวังนะครับ ด้านหลังถัดไปก็น่าจะเป็นพระราชวังนะครับ ก็เป็นน่าจะเป็นพระราชวังเก่านะครับ เพราะนี่ฮะตรงสีเหลือง เพราะก็เป็นครั้งแรกของผมนะครับ และก็จากการหาข้อมูลฮะหลายๆหลายๆทางนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่สักการะบูชาก็จะมีพระ ตรงนี้เห็นไหมครับวับวับ ต้นไม้ต้นนี้นะครับ เป็นพระศรีมหาโพธิ์นะครับ เป็นเรือนศรีมหาโพธิ์ ตรงนี้จะเป็นที่เก็บอัฐินะฮะ ที่ล้อมรอบ มีทางเข้าทั้งสี่ทิศนะครับ และ ก็ มาจากอ่า และต้นศรีมหาโพธิ์ต้นนี้นะครับ ซึ่งมาจาก ผมก็ มาจากศรีลังกานะครับ และก็ มีการตั้งเรือนล้อมรอบต้นศรีมหาโพธิ์ไว้นะฮะ แล้วก็จะมีพระรอบทุกทิศนะครับ เป็นวิจิตร ศิลป์นะฮะ ซึ่งด้านในที่ผมเข้าไปอ่านนะครับ ก็จะมีอัฐิส่วนใหญ่ก็จะเป็น เชื้อสายจีนนะครับผม เชื้อสายจีนอ่าสักส่วนใหญ่นะฮะ ซึ่งเรือนพระศรีมหาโพธิ์ตัวนี้ ก็มี อ่า วรรณกษัตริย์นะครับ ซึ่งผมก็จำคร่าวๆนะครับ ผมก็จำชื่อไม่ได้นะฮะ ก็ได้นำมาถวาย พระมหากษัตริย์ไทย แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเดิน ผมก็จะเดินรอบนะครับ ซึ่งเงียบมากนะครับนะฮะ เงียบมากเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ ซึ่งตอนนี้ก็คงจะมีผมคนเดียวนะครับ ไม่มีใคร เข้ามานะครับ ผมมาช่วงเช้าเพราะผมตั้งใจมา มานั่งกรรมฐานครับ ถ้าจะนั่งผมไปนั่งทั้งสองอุโบสถนะ อุโบสถที่ซ้อนกันอยู่นะครับ สองพระอุโบสถนะครับ <coughs> ซึ่งนั่งไม่ได้นะครับ ถ้าจิตไม่สงบจริงๆนั่งไม่ได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชาวต่างชาติกับคนไทยนะครับ ที่เข้ามานั่งพระอุโบสถนั่งสมาธิ ก็จะมีเสียง รถไฟฟ้า บี ที เอส นะครับ เสียงทั้งวันเลยนะครับ แนะนำนะครับ ถ้ามานั่งกรรมฐานวัดนี้นะครับ ให้ไป สถานที่ด้านในนะฮะ ที่เขาจัดไว้ให้กรรมฐานนะครับผม ก็คือ สวนป่าศาลาพระราชศรัทธานะครับ ก็คือด้านในจะมีที่นั่งสมาธิ มีที่สวดมนต์ และมีที่เดินจงกรมภาวนา ซึ่งเป็นป่าที่เตรียมไว้แล้วครับ และวัด นี้ยังมีที่เก็บอัฐิหลวงปู่มั่นด้วยนะครับ และ พระสารีริกธาตุอีก ในหลายองค์เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็ไม่เข้าใจไม่แจ่มแจ้งในเรื่องพวกนี้นะครับ เรื่องพระสารีริกธาตุ เพราะว่ามันจะ เห็นจากแต่ละองค์นะครับ จะเป็นเมล็ดเท่า อ่า เท่าเท่ากับข้าวสารนะครับ ซึ่งจะสลับกันไปครับ เหมือนผนึกแก้วมั่ง เหมือน ใสๆมั่ง มีสีสันมั่งนะครับ เหมือน เหมือนเมล็ดข้าวสารนะครับ ตรงนี้ก็เป็นพิพิธภัณฑ์ หลวงปู่มั่นนะครับ เมื่อกี้นี้นะฮะ นี่ ตรงนี้ก็เป็นประติมากรรมนะครับ และประติมากรรมในพระอุโบสถนี้ยังมีเรื่องราวของศรีธนญชัยด้วยนะครับ ที่ ตามฝาผนังนะครับ มีเรื่องราวนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็มาถึงสวนป่าศรัทธา สวนป่าศาลาพระราชศรัทธานะครับ และก็จะมี ป้ายที่ รัชกาลที่เก้านะครับ พระมหากษัตริย์รัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งมา ประกอบพิธีทางศาสนานะฮะ ตรงนี้นะครับ ป้ายตรงนี้ก็จะมี <coughs> มีเรื่องราวรัชกาลที่เก้านะครับ ก็คงจะอ่านตามป้ายนะครับ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระ ภูมิพลอดุลยเดชและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนะครับ ซึ่งท่านได้มาพระราชดำเนินถวายพระป่าเพื่อสร้างศาลาธรรม ให้ผู้คนได้มา ปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้ครับ ซึ่งเดินเข้ามาในในในส่วนตรงนี้นะครับ ในเขตตรงนี้ก็จะเงียบมากนะครับ ตรงนี้เองนะครับก็จะมีพระพุทธรูป ศักดิ์สิทธิ์นะครับผม ก็จะเป็นสถานที่ปฏิบัติซึ่งเงียบมากๆนะครับ ก็จะมี หลายท่านเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นโซนของที่เป็นป่าที่ ป่ากลางเมืองนะครับ เป็นป่าภาวนาจะมีโซนที่เดินจงกรมนะครับ เขตนี้นะครับภาวนาได้หมดนะครับผม ไม่ว่าจะนั่งสมาธิ แล้วฝั่งทางนู้นนะครับ ถ้าฝั่งทางนู้นไปจะมีที่เดิน ภาวนาเดินจงกรมนะครับ จะมีจะเป็นโซนเป็นสัดส่วนนะครับ เป็นโซนนะครับ ป่าตรงนี้ก็จะร่มรื่นนะครับ ซึ่งโดนวันนั้นก็จะอาจก็อาจจะมียุงบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นมันก็ ถ้าเป็นป่านะครับ มันก็เป็นป่าทึบเนาะ เป็นต้นไม้คุมครับ ก็อาจจะมี ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีทั้งนกนะครับ มีเสียงนก นกอยู่อาศัย นกก็จะร้องตลอดเลยนะครับ ร้องบ้างนะครับ ก็ ถ้ามาโซนนี้ก็จะเงียบนะครับ ก็จะมี อ่า ตรงนู้นนะครับ กุฏิจำลองหลวงปู่มั่นนะครับ ถ้าเดินขึ้นมาตรงนี้นะฮะ ก็จะมีเป็นชั้นขึ้นครับ ร่มรื่นมากนะครับ สถานที่นี้ ตรงนี้นะครับ เป็น กุฏิจำลองหลวงปู่มั่น และข้างนอกก็จะมีเรื่องราวนะครับ เรื่องราวของหลวงปู่มั่นนะครับ สายพระกรรมฐานนะฮะ แล้วก็มีรูปพระเกจิหลายๆท่านนะครับ เรื่องราวก็อาจจะมีมากมายนะครับ ที่ผม บรรยายไม่หมดนะครับ หลังจากนี้ก็คงต้องชมชม สถานที่ปฏิบัติธรรมไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่อยากมานะครับ ผม บอกเลยว่าเป็นสถานที่ดีมากนะครับ เหมาะกับการปฏิบัติและ สถานที่แห่งนี้นะครับ ถ้าคน อาจจะ มีบุญวาสนาก็อาจจะ นำพาให้จิตพบในสิ่งที่ตัวเองไม่เคย ไม่เคยสัมผัสมาก่อนนะครับผม รู้ได้เฉพาะตนนะครับ เรื่องนี้คงพูดไม่ได้นะครับ ไม่มโนนะครับผม เพราะว่าเป็นวัดที่ เก่าแก่มากนะครับ และมีเทพเทวดาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาอยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับ เอาละครับ หลังจากที่ชมสวนกรรมฐานเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาดู ห้องน้ำที่อยู่ในสวนกรรมฐานกันบ้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีทั้งผู้หญิงห้องผู้หญิงแยกนะครับ แยกผู้ชายแยกนะครับ หลังจากชมห้องน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่พื้นที่สะอาดต่อมาก็มาที่ตรงนี้กันเลยนะครับ จุดสำคัญนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น อาคารพิพิธภัณฑ์หลวงปู่มั่นนะครับ ตรงที่ เก็บ เก็บอัฐิหลวงปู่มั่นนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องราว กรรมฐานของหลวงปู่มั่นนะครับ เป็นสตอรี่นะครับ เป็นเรื่องราวนี่ครับ ตรงที่เก็บ ก็จะมีเรื่องราวที่หลวงปู่มั่นไปกรรมฐานและไปพักที่วัดใดบ้างนะครับ ก็จะมี เรื่องราวทั้งหมดนะครับ อยู่ในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ แล้วก็จะมีเชื้อสายนะครับ พระกรรมฐานแต่ละท่านนะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเปิดให้เข้าได้ช่วงเช้าถึงเย็นก็ สี่โมงห้าโมงเย็นนะครับ พิพิธภัณฑ์ก็ปิดแล้วนะครับ ซึ่งจะไม่ให้เปิด ซึ่งจะเปิดให้ชมเฉพาะไปอ่าเป็นเวลานะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นสายนะครับ สายตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมานะครับ จนลูกศิษย์แต่ละท่านนะครับผม คณาจารย์แต่ละแต่ละท่านนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ชั้นสองนะครับ ซึ่งสามารถถ่ายคลิปถ่ายวิดีโอได้นะครับ ทั้งวัดเลยนะครับ ในส่วนที่ เขาจัดให้ถ่ายนะครับ ตรงไหนที่เรา สามารถเข้าไป เข้าไปในโซนที่ที่เขาให้ ให้เข้าไปนะครับผม มันก็จะมี โซนทั่วไปนะครับ กับโซนที่สงฆ์นี้ตรงนี้ก็จะแบ่งกันชัดเจนเลยนะ